นี่นะครับผมจะมาดูความใหญ่ความยาวของ นะครับ ขอบคุณนะครับผม นะ นี่นะ ไปไปนุ่มไปลูกไปอ่ะโยนไปแล้วหนู ไป ไป ทุกวันนี้ไม่ไม่กล้าเข้าไปเล่นนะมันใหญ่มาก ไม่กล้าเข้าไปเล่นนะมันใหญ่มากนะครับ โอ้ ไม่ใช่ก็ดูนะครับโอ้โห เนี่ยเนี่ย โอ้โห คุณเอ้ย พ่อไม่กล้าเล่นลูก เข้าใจไหม ไม่กล้าเล่น ยังใหญ่เกิน ใหญ่หนายาวโอ้โหสูง หน้ายังยาวนะครับ เทียบไปกับนูนหน้ายาวเป็นศอกนะครับ โอ้โห น่าดูดิ ยังใหญ่เกินไปลูก หนูเขตดงพญาไฟนะ เนี่ย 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 เนี่ยดูหน้าแล้วครับความยาวของหน้าครับนี่แหละครับเขาเรียกหน้ายาวแท้ โอ้โหเดี๋ยวจะเดินทางไปแล้วนะครับผม เดินทางไปอยู่กับเฮียคำแล้วครับวาลีเทพนะครับผม นะครับ แม่นี่ก็สวยครับ